วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่องอุทัยเทวีค่ะ คือณท้องสมุทรใต้บาดาลลึกแห่งหนึ่ง มีครอบครัวพญานาคอาศัยอยู่ แล้วก็มีพระธิดารูปงามโฉมงามเลยชื่อว่าพระธิดาสมุทรมาลา เป็นที่รักของพ่อและแม่รักมาก วันหนึ่ง พระสมุทรมาลาเนี่ยได้เดินมาหาพ่อและแม่ แล้วก็บอกว่าตนอยากจะขึ้นไปเที่ยวเล่นบนเมืองมนุษย์ จึงมาขอกราบขอพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ ด้วยความที่ห่วงลูกสาวก็เลย บอกว่าเจ้าจะไปได้ยังไงบนเมืองมนุษย์เนี่ยมีทั้งพญาครุฑ ที่เราไม่ถูกกับพญาครุฑเนี่ยเจ้าถ้าเจอจะสู้ยังไง ลูกก็เลยตอบไปว่า พญานาคมีทั้งอาวุธอิทธิฤทธิ์มากมายไม่ต้องไปกลัวหรอก ด้วยความที่พ่อกับแม่เป็นห่วงก็เลยยังไงก็ไม่ให้ไป จากนั้นก็เลยให้ คนดูแลของพระธิดาเนี่ยติดตามพระธิดาอยู่ทุกที่เลยกลัวว่าพระธิดาเนี่ยจะแอบขึ้นไปบนเมืองมนุษย์ หลังจากนั้นนะคะด้วยความดื้อรั้นของพระธิดาเนี่ยก็เลยมีความคิดว่าจะแปลงร่างเป็น มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งแล้วก็ แอบขึ้นไปบน เมืองมนุษย์ค่ะ จากนั้นก็ได้ขึ้นไปก็ได้โอ้โหทำไมเมืองมนุษย์ถึงสวยขนาดนี้เนี่ยไม่เคยขึ้นมาเลยไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลยเหมือนที่พ่อกับแม่บอก ตนเนี่ยก็ได้เดินขึ้นไปเที่ยวเล่นต่างๆนานามากมาย เดินไปเดินมาไปพบกับ ชายรูปงามค่ะ ชายรูปงามเนี่ย คือเขาเป็น เหมือนเป็นที่ปกปักรักษาของบนป่าเขาเรียกว่าพระไทรสองคนนี้ก็ได้คุยกันจนถูกคอคุยไปคุยมาก็เกิดความรัก พระธิดาสมุทรมาลาก็เป็นคนที่หน้าตา งามโฉมงามพระไทรเนี่ยก็หล่อ คือพระไทรเนี่ยมีหน้าที่มาปกปักรักษาเพราะว่าพระศิวะเนี่ย ได้ส่งพระไทรลงมาดูแลป่าแต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะมารักกับใครคือต้องทำตามหน้าที่นั้น คุยไปคุยมาเริ่มถูกคอ พระธิดาสมุทรมาลากับพระไทรเนี่ยก็ได้ครองรักปิ๊งกันจนพระมาลาเนี่ย ตั้งท้อง พอพระมาลาตั้งท้องเสร็จ เรื่องของพระไทรเนี่ยพูดกันจนไปถึงหูพระศิวะ พระศิวะก็เลยเกิดความโกรธว่าทำผิดกฎแบบนี้ได้ยังไง เรื่องของพระไทรเนี่ยพูดกันจนไปถึงหูพระศิวะ พระศิวะก็เลยเกิดความโกรธว่าทำผิดกฎแบบนี้ได้ยังไงทำผิดเขาให้พระไทรเนี่ยลงมาเพื่อดูแลป่าไม่ได้ให้มารักกับใคร แล้วก็คนที่พระไทรมารักเนี่ยก็เป็นเหมือนว่าเป็นแบบที่ดูแลใต้พิภพอะค่ะ เหมือนดูแลท้าวนาคาเจ้าจะมารักได้ไงจึงเรียกพระไทรเนี่ยขึ้นไปคุยเลย คุยแบบว่าเหมือนจะทำการสั่งสอนนะคะ พระสมุทรมาลาก็ร้องห่มร้องไห้ว่าพระไทรอ่ะจะต้องขึ้นไปอยู่กับทำโทษโดนลงโทษบนสวรรค์ก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดี ถ้าเราจะกลับไปล่ะ เราจะโดนพ่อกับแม่ลงโทษไหม เพราะว่าเราตั้งครรภ์อยู่ก็เลยทำการขย้อนลูกตัวเองเนี่ยออกมาทางปากออกมาเป็นไข่ เพราะว่าพื้นเดิมของพระสมุทรมาลาเนี่ยเป็นงูอยู่แล้วคือออกลูกมาเป็นไข่ก็ไม่แปลก แล้วก็พันผ้าไว้เอาไว้ในป่า คือพระมาลาเนี่ยวางแหวนเอาไว้ให้กับลูกหนึ่งวง คือแหวนวงเนี้ยสามารถที่จะเสกอะไรก็ได้ เสกนกเป็นนก เสกไม้เป็นไม้ คือตอนโตลูกอาจจะใช้แหวนวงเนี้ยเพื่อทำให้ลูกอะรอดแล้วก็อยู่ดีกินดีก็ได้ แล้วก็พ่นพิษของตัวเองเอาไว้ เพื่อที่จะไม่ให้สัตว์ตัวไหนที่จะมากินแล้วก็ตายไม่มีตัวไหนสามารถกินได้ เพราะว่าพ่นพิษของงูเอาไว้ จากนั้น ตัวเองก็เดินทางลงไปที่เมืองบาดาล มีคางคกตัวหนึ่งเกิดอาการหิวโหยมาก ก็เลยเห็นไข่ฟองนี้อยากจะกินมากก็เลยกินเข้าไปในทั้งฟองเลย ทำให้เกิดพิษของพญานาคเนี่ยทำให้คางคกตัวเนี้ยตาย คางคกก็เหมือนกินเด็กไปกินแหวนไปกินไปทั้งหมดเลย ก็เลยเวลาผ่านไปนะคะ มีพระธิดาเนี่ย เกิดอยู่ในท้องของคางคก พระธิดาเนี่ยเป็นพระธิดาที่มีรูปโฉมงามมาก อยู่กินอยู่ในท้องซากคางคกเน่าจนเติบใหญ่เติบโตก็คิดว่าคางคกตัวเนี้ยคือแม่ของตน ก็เลยไม่ได้ออกไปไหนก็อาศัยอยู่ในตัวของคางคกเน่าตัวนี้นะคะ มีตายายคู่หนึ่งออกมาหาปลาหาผักแต่พื้นเดิมของตากับยายคู่เนี่ยเป็นคู่ที่มีจนมากยากจนหาเช้ากินค่ำคือจะมาหาผักตอนเย็นก็ไปทำกับข้าวกินคือไม่มีเงินเลย เขาก็มา มีตายายคู่หนึ่งออกมาหาปลาหาผักแต่พื้นเดิมของตากับยายคู่เนี่ยเป็นคู่ที่มีจนมากยากจนหาเช้ากินค่ำคือจะมาหาผักตอนเย็นก็ไปทำกับข้าวกินคือไม่มีเงินเลย เขาก็มางมหาผักเนี่ยทุกวันค่ะ แต่วันเนี้ยงมยังไงก็งมไม่เจอคือหาที่ไหนก็หาไม่มีแล้วเย็นนี้จะเอาอะไรกินล่ะ ตากับยายคู่นี้ก็งมไปเรื่อยหยิบมากี่รอบก็เจอคางคก ตาหยิบมารอบที่สองก็เจอคางคก รอบที่สามก็เจอคางคก แล้วตาเนี่ยก็เลยโยนคางคกออกไปไกลๆบอกว่าฉันจะมาหาปลาฉันไม่ได้มาหาคางคก จากนั้นก็มีเสียงเรียกว่าตาตาสองคนนี้ก็เลยเดินไปดูว่าใครเรียกคางคกตัวเนี้ยพูดกับตาว่า ตา เอาหนูไปเลี้ยงหน่อยสิ หนูอยู่ที่นี่คนเดียวหนูเหงามากตากับยายก็บอกว่าเอ้ยคางคกอะไรอะทำไมพูดได้ด้วยคางคกตัวนี้ก็บอกว่าถ้าตาเอาฉันไปอยู่อะฉันจะไม่ทำให้ตาลำบากเลยตากับยายคนนี้ก็เลยคิดว่าเป็นแค่คางคกเอาไปเลี้ยงอะไรก็ไม่เสียหายนี่ก็เลยเอาคางคกตัวเนี้ยไปไว้ที่บ้านเพราะว่าเห็นว่าเป็นแปลกดีเป็นคางคกพูดได้ เช้าตื่นมา พระธิดาเนี่ย พระธิดาอุทัยเทวี ก็เห็นว่าทำไมตากับยายเนี่ยลำบากแท้ก็เลยเสกอาหารด้วยแหวนที่แม่ของตนเนี่ยให้ไว้ก็เลยเสกไว้ตากับยายเดินเข้ามาด้วยความที่หลอนว่าอาหารเนี่ยมาได้ไง ใครเอามาให้เทวดาเห็นใจหรือเปล่าเพราะว่าฉันได้ยากจนทำงานยังไงก็จน ก็เลยกินกลัวไงก็กินเพราะว่าความหิวเนี่ยมากกว่าความกลัว กิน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 ไปแล้วก็ใครมาวางให้ฉันก็กลับมาคุยกันต่อ แต่อุทัยเทวีก็ได้บอกกับยายว่า ฉันนั่นแหละเป็นคนเตรียมอาหารให้ตากับยายเอง วันต่อมาตากับยายก็ได้มาซุ่มดูว่า จริงหรือเปล่าวะ ก็เลยพอมาแอบดูก็เห็นจริง ๆว่า อุทัยเทวีเนี่ย คือมีเด็กอยู่ในร่างคางคกจริง ๆ เป็นเด็กที่หน้าตาดีมาก แล้วก็ออกมาเตรียมอาหารเตรียมข้าวให้ตากับยายเหมือนเดิม ตากับยายเดินเข้ามาแล้วก็มาพูดกับคางคกเนี่ยว่า ตากับยายเดินเข้ามาแล้วก็มาพูดกับคางคกเนี่ยว่า เธออะหนูทำไมหนูไม่ออกมาเป็นมนุษย์เหมือนกัน ไม่มาใช้ชีวิตเป็นแบบมนุษย์ อุทัยเทวีก็ตอบไปว่า ไม่อะหนูอยู่ในเนี้ยมาตั้งแต่เด็กก็อยู่ในนี้ก็สบายดีอยู่แล้ว ตากับยายก็งั้นก็แล้วแต่เธอ เวลาผ่านไป 15 ปี อุทัยเทวีได้ออกมาจากซากคางคกตัวนั้นก็มาขอตากับยายว่า ฉันอยากไปงานบุญงานวัดแถวแถวบ้าน มาขอตากับยายว่าไปได้ไหม แล้วยายก็บอกว่าได้ จนก็ได้อุทัยเทวีก็ได้ใช้แหวนเนี่ยเสกดอกไม้เสกธูปเสกเทียนออกมาให้ตากับยายด้วย เพื่อไปทำบุญ ตอนที่เดินไปคนในชุมชนคนในหมู่บ้านอะอึ้งอุทัยเทวีมากว่าเป็นลูกสาวที่ไหนทำไมลูกสาวใครทำไมถึงงดงามขนาดนี้ วันนั้นนะคะ เจ้าชายสุทธิราชก็ได้เดินทางไปที่วัดนั้นด้วยทำให้เจอกับอุทัยเทวี เจ้าชายสุทธิราชเนี่ยก็เลยหลงรักอุทัยเทวีมากยังไงก็อยากได้คนนี้อยากได้มาก ก็เลย หลานยายให้ได้ ไปถามชื่อ อุทัยเทวีก็ด้วยความที่ยังเด็ก ก็เลยยังไม่อยากมีใครค่ะ ก็เลยบอกให้ตากับยายบอกทหารคนนี้ไปว่า ถ้าจะมาคบกับฉันได้ฉันเป็นเมียเธอต้องทอดสะพานเงินสะพานทองจากประตูหน้าวังจนถึงหน้าบ้าน ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้อง หลังจากนั้นทหารของเจ้าชายสุทธิราชนะคะ ก็ได้ไปเรียนให้กับท้าวกาลบฟังว่า ยายของอุทัยเทวีเนี่ยพูดอย่างนี้ต้องทอดสะพานเงินสะพานทองมาถึงหน้าวังจะทำยังไง ท้าวกาลบเนี่ยโกรธมากก็เลยสั่งให้ประหาร แต่แฟนของพระกาลบเนี่ยพูดว่ามันนะดูไม่ดีว่าเราไปขอลูกเขาแล้วเขาไม่ให้เนี่ย เราถึงต้องประหารเหมือนว่า มันดูไม่ดีอะเราต้องมีเหมือนข้อแลกเปลี่ยนกับเขา จึงให้การคำสั่งว่า การถ้าจะให้ทอดสะพานเงินสะพานทองจากประตูหน้าวังไปถึงหน้าบ้านอ่ะ อุทัยเทวีก็ต้องสร้างปราสาทเงินปราสาททองให้เหมาะสมกับการที่เราจะต้องทอดสะพานเงินสะพานทองไปด้วย ถ้าเราทอดสะพานไปเนี่ย ไปหากระต๊อบเก่าๆอ่ะ มันไม่สมศักดิ์ศรีกันเลย แต่ถ้าเธอทำไม่ได้อ่ะ ฉันจะประหารนะ เพราะเหมือนเธอดูถูกราชวงศ์ของฉัน ทหารก็ได้ไปกลับไปบอกกับตากับยายว่า มีรับสั่งมาอย่างนี้ ถ้าไม่งั้นตากับยายก็จะตายในที่สุด ตากับยายก็เครียดมากว่า เอ้ย ฉันจะมาตายตอนแก่แล้ววะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย แต่อุทัยเทวีก็ออกมาแล้วก็บอกว่า ตากับยายมาลำบากเพราะฉันแท้ๆเลย แต่ฉันน่ะสามารถสร้างปราสาทเงินปราสาททองได้นะ อุทัยเทวีก็เลยนำแหวนเนี่ยไปขอ เพื่อที่จะเสกปราสาทเงินปราสาททองขึ้นมาภายใน1 คืน ทำให้คนในหมู่บ้านแตกตื่นว่าทำไมสร้างเสร็จเร็วแท้ พระอินทร์ก็เลยเกิดความสงสารถึงคู่นี้ว่าเป็นคู่กันแท้ๆก็เลย เสก สะพานเงินสะพานทองไปถึงหน้าปราสาทของที่อุทัยเทวีสร้างเลย ทั้งคู่เนี่ย จนทำให้คนในหมู่บ้านคิดว่าทั้งคู่เนี่ยเหมาะสมกันก็เลย ทั้งคู่ก็เลยได้ครองรักกันจนถึง ทุกวันนี้ได้เข้าพิธีสมรสเข้าทุกอย่างเข้าหงเข้าหอเข้าทุกอย่างเลยก็ทำให้รักกันจนถึง ตอนนี้ค่ะ